โอ้กินได้เป็นปีหนูก็เฮ็ด
อืม
เฮ็ดไว้อ่ะ
อืม
อืม
ดูหน่อย เพราะว่าจังได๋วะมันจังได๋วะ มันว่า โอ้มันเผ็ดที่ถ้วยใหญ่พอใหัญ่ๆมันกินหมดเผ็ด
สวัสดีคร บ เจอเจอกับผมอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้มันเสียดายมึงจักเมากูซื้อว่าพวงเท่าใดนี่
กับช่อง Jassada Sangdee ครับผมมือเนี่ย
พวงสามร้อยกว่า
พ่อ
ว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพ่อหมอนครับผม ลุงรัต สวัสดีครับลุงรัตลุงโรดอยู่ไหนเนาะ
ครับ โอ้ ไปทางไหนเนาะ
ไปทางใด นะครับมื้อนี้เป็นไงก่อนลุงรัต
ว่าเรากินข้าวกันมากินข้าว
ที่ย้ายบ้านเนาะครับเนาะ
ง่ายมือ
เลี้ยงคือเลี้ยงย้ายบ้านครับพี่น้อง
เออย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายซอง
เขาเทียถนนแหละหาในบ้านหลังนี้
ย้ายย้ายบ้านลุงรัตครับผม
อืม
มันติดถนนโพดครับลุงรัตที่ย้ายเขา
นกก็สิไปไหว้พุ่นมดตลาดก่อน
ข้างใน เอาเอาไปตลาด
ชั่วข้าวก่อนชั่วข้าว
เอาไปตลาดชั่วคราวก่อนบ่ครับ
ชั่วข้าวก่อน
อืม
หาอันบ้านหลังพุ่น
ซื้อบ้านใหม่แล้ว
ซื้อบ้านใหม่แล้วเนาะ
เออ
โอ้ย
ให้บ้านใหม่เสร็จก่อนเนาะ
มือง่ายเออมือง่ายของ
บ้านเช่าที่เขาน่ะ
เป็นไงพ่อมื้อเนี่ยได้หยังกินเฮาหน่อยไหม
อ่า โอ้เนี่ย
มันเนี่ย บึ๊บ
เนี่ยจุเนี่ยจุ
จุ สุดยอดเลย
ลาบเป็ดลาบเป็ด
เออนี่ครับผมพี่น้องลาบเป็ด
มาเด้อ
อันนี้ได้ซื้อแล้วครับ แต่ว่านี่ได้มาเฮ็ดครับพี่น้อง
ลาบเป็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบเป็ด
เอ
กิ้นอย่างสบายเลย
ย เบิดเท่านั้นบ่พ่อ
อืมเมื่อเท่านั้นแล้ว
ปึ๊บ
ข้าวมากินข้าวร่วมกันคอย
ผู้เฒ่าเด้
ไอ้นั่นจุเออกับ
ปึ๊บ
อ
ลาบเป็ดื
ม
บ่ได้เห็นไปต้อนกโดนครับ
สุดยอด
ผู้เฒ่าผมเกษียณแล้วครับ
อืม
เกษียณเอาไปเฮ็ดหยังก็พ่อ ไปเฮ็ดหยังอยู่ไสก็
แลนวินแลนวิน
ไปแล่นวินอยู่
เออแลนวินแบบก็เสียงานแล้ว
เกษียณ
หกสิบ
อืม
งานแหละ
สี่หกสิบห้าแล้ว
เงินเงินหลายเงินหลาย
ได้เงินหลาย
พอแล้ว
เงินหลาย
แล่นแล่นวินอยู่อ้อมใหญ่
หา เออหาต้อนกต้ออย่างกับลูกหลานไป
ผู้แสบผู้สาวอยู่ไสก็มาหารถ
เออ <laughs> เออพอพอพอ
ยกมือขึ้นบายบาย
เออบายบาย
เอาครับมาแล้วครับผมลุงโรด
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้มาแล้วครับ อีกท่านหนึ่งครับผม
ชื่นเลยชื่นชื่น มา
สายจวดสายจวดครับพี่น้องสายจวดครับมือนี่
สายจวดสายจวด
ธรรมดาเนาะครับเนาะ
เมื่อมืออื่นไปทางไหนวะ
ฮะ
ตัวนกมืออื่นไปทางไหน
นี่แหละ
เออมืออื่นตัวนกแล้วเว้ย
จะพาไป ได้ตอนนก
มารวมกันแล้ว
ลุงรัดไอ้บ่ว่างแล้วมื้ออื่น
บ่วางมื่น
เออ
ลุงรัดกับลุงโรดก็บ่ว่าง
ข่อยบ่วาง สิย้ายของน้ำเขาตัดแล้วเด้แ
เออ
ครับ
ต่ว่า
เนี่ยกันไปหลายเดือนแล้วไม่ได้ไปต่อน้ำกันอ่ะ
เช่าห้องวันนี้ญาติ ถ้าผู้ใหญ่แอให้นี่นะบ่ว่างคุณบ่ว่างผู้ใหญ่แอให้
อืม นี่ครับอาหารเนาะพี่น้องเนาะทีมงานครับผม
งานสุด
ขึ้นมาท่าน
อืมลุงโรดเป็นไงมักบ่อาหารแบบ
ว่าง
มักอยู่ว่าติ ครับพี่หยัง เอาใส่จักเบรกเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดู ใส่ขึ้นจักเบรกให้พี่น้องเบิ่งดู
ลองมันก็นั่นนี่สายจวด
ปึ๊บ ปึ๊บ ไป
ถ้าว่าโดนๆได้กินเทื่อหนึงอันนี้บ่ได้กินดุเด้
มาแล้วเด้อครับวันนี้
เออเราขาว
โดนๆจะได้กินเทื่อหนึงนี่
ปักกะไป
สิงเราขาวเนี่ย
เนี่ยซอยจุนี่โดนๆนี่กินเทื่อหนึง
แมนครับโดนๆเขากินเชียหนึ่ง
บ่ได้กินดุเด้
โอ้ยพี่น้องเลย
โดนๆได้กินเทื่อหนึง
ผมเห็นตั้งแต่อาจารย์เนี่ย โก้สายคล้องแล้วกับอาจารย์เขียวเหรอครับซัดเอาอ่ะโอ้ ยายาเด้อว่าผมมีโอกาสจักมือนะครับเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยี่ยนทั้งนู้น
นี่นี่มาเลยเด้หมู่กันนี่เอ
อืม
นั่น้
ยจอดทางหน้าเลยจอดหน้าเลย
อืม
รถจอดบุไรด้วยล่ะ
แซ่บหลาย
นี่ขึ้นมานั่งเทิงนี่
เลยพาไปดอกพ่อมืออื่น
เออนั่งพูดเรื่อง เด้อ
อ่า
มือออกแล้วแต่เว้นแล้วตอนนกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปน้ำไหม
ไปสนใจกับมาเด้อ
เอาบัก
เออ
เออมีแต่ตัวเจ๋งๆตัวดี
เอาบักจุดจีนไปเพียงนะ
ดี
ๆนั่นแหละ
เอาบักไดออกเวียหาเป็นไดเวียหาผมเอาไปให้
โอ้ว่า ว่าเวหาแหละคูอ่างคูอ่างนกคูอ่าง
หมู่กันนั่ง นั่งนั่ง
ตัวนี้นกคูอ่างสุดยอด
ไม่เอาแก้วมาสักแก้วหนึ่งนะ
นกกวางกวางเออ
เออคูอ่างใส่ได้ใส่ได้
เซยมาล่ะเซย
จะได้ได้ป่ะ
เออใส่ได้
อื
เซยมา
เออ
ม ผ่านมันบ่พ่อผ่านมันบ่
นกคูอ่างเออผ่านผ่าน
ผ่านแล้วบ่ครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
นี่พี่น้อง ผมกับสายครับผมกับสายคือกันครับผมสายเหนือคือกันนะผม
อย่างนี้
นะครับผมกับสายเหนือกันผม นะครับพี่น้องโอ้
อ้าวไปถึงถึงไหนวะน่ะ
อย่าวางสันจังซี่นะครับพี่น้องเอ้ย
ไปจอดรถตรงไหนเนาะ
อืม
จอดนาบางนี่ก็ได้
ขออนุญาตก่อนครับ
ขึ้นมาจอดไกลแต่นะ
อืม
นี่ตับเด้อนี่ตับเด้อตับ
ครับ
เอ้ยวะ
เงินครับ
กินเห็ดสักกินเถอะเนาะ
กึบ
อืม
อื
อ๋อ ยอดมัน
ม
สุดยอดเลย
ก็นะ
สุดยอดเนาะเอิ้นตาไนนะตาไนเด้อ
ไปนาย มาเด้อนายเด้อ โอ้ย จุได้จุ
เออ
รับเนี่ยกันแท้
เออเบิ่งดูล่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย
เออแต่ไหนเรากินดีอะเนาะ
เบิ่งดู มื้อนี้
แต่ไหนเราชอบด้วยเนี่ย
แม่น
เออแล้วมักอย่างกันด้วยเนี่ย
มาหาแป๊บๆมาหาแป๊บๆมาหาผมแป๊บๆมื้อนี้
บ่
เนี่ย
ครับ
โอ้
มามาธุระก็เลย
แวะ
ชวนผมไปครับจังหวะผมมีธุระนะผมก็เลยว่าโอ้บ่ได้ บ่ได้ไปดอกแล้วชวนผมไปหากิน
หาใจมันอ่ะ
ทีนี้เอามือนี่สองคนกับตำรวจจะเอางานให้แล้วนะไปเก็บงานหน่อยหนึ่ง
แม่น ครับ
หาใจ
ครับผม ก็เลยบ่นั่น
พื้นว่าจิตอันนั้นใหญ่
ครับ
ของ
ง่ายของเข้าไปครับ
แม่นแม่น
นี่ครับลุงราชง่ายเขา
บ่หลายดอกแต่ว่า
ง่ายเขาข้างในเนี่ยครับพี่น้องบ้านเพิ่นซื้อบ้านอยู่ข้างในบ้านในตรงนี้มันติดถนนโพดครับพี่น้องมันมันบ่เป็นหยังดอกมันอยู่กลางถนนครับ
อ่า
ทางถนนเดี๋ยวเขาจะถนนง่ายถนน
อืมเดี๋ยววันนี้ถนนใหม่
ง่ายชั่วข้าวก่อนถาเขาก่อนอันนั้นเจ้าห้องเขาก่อน
นะครับ พวกกง กงนงกงนกนี่เราก็สิย้ายไปโรงงานครับเอาใส่รถเราไปไว้โรงงานมั้งครับ
เจ้าห้องไว้
โรงงานเราหรือตลาดเนาะครับเนาะ ประมาณนี้
ไปได้เป็นสิบโตเต้าโตหน่อย
คนมักนกเนาะเห็นได้ ถือนกไม่ได้แล้วคนมักนกเว้ย
นี่แหละ
เดี๋ยวครับดูจะเสีย
มันจะมาทั้งแข็ง
เอาขวาน้อยเออนั่นละ
มาทั้งแข็ง
ครับ
คืน
ทีนี้คืนคืนตรงเลยตรงเลย
โอ้ยเราไปบิดเลย
จังหวะอั่น
พอแล้ว
ชุลมุนพี่น้อง ผมก็จัดจังหวะนี้ล่ะ จังหวะชุลมุน
มาอีกมาอีกมาอีกหลายๆบกบกเล่นมองกระจกให้บกบกมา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 อีกบกอีกได้เยอะ
อื ม ขี้เดียวพันตับ
อ่ะพอ
ขี้เดียวพันตับครับพี่น้องขี้เดียวพันตับ
อ๋อ
ขี้เดียวครับ
ถอยบาทเดียวเลยถามตำรวจตรงนี้เขาเปิดปลื้ดกึ๊บนี่เลย
แม่นหมด
ขี้เดียวพันตับ
คอยเบิ่งข้างหลังก็กวดอาอย่างเดียว
ก็ไปตำรวจประจำถามตำรวจเดี๋ยวผมถอยรถนี่โอ้ยสุดยอดถอยรถหมอขนาดไหนพลาดเลยเนี่ย
ตั้งหลัก ยึกยักยึกยักครับ
อืม
แซ่บบ่ แซ่บแซ่บ จวด
อ่ะอีกแล้วโอ้
คนกินเกี๊ยวน้อยๆนึง
ปากกะไป
อืม
เอามามามา
มาครับผมมาสวัสดีครับ
โอ้เสียเบียร์มาพร้อมเลยหมดน่ะ
โอ้
นี่ไม่นั่งดินั่งข้างบนนี่
คักกันวะ
ครับ
ก็ได้เนี่ย เออนั่งดู
เป็นไง
มืออื่นไปจังไรนี่
ฮะ
อย่างเดียวอย่างเดียว
ไปน้ำบ่ล่ะ
ไปแล้ว
ตัวใดเอาตัวใดไป
บักไม่น่าแล้ว
เอาบอกมีนางเด้อ
อ้าว
มันขันไป
โอ้ เอาขันกับขัน
นี่
เอาคือว่าจะให้ผมบอกมีหน้า
มีนั่นสุดยอดนี่
เอาก็เอาไปต่อ
ฮะ
ก็นกมันไม่มี
นี่ดิ
ครับ
ต่อเนาะ
มีนั่นออกไกลได้แล้วเพราะว่าคอยมานี่คอยก็เอาขึ้นแล้ว
ออกใส่เลย
เออ
คันมืดมือ
อืม
เออ
อืม เอาไกลได้เลยนะ
<laughs> หมายตาเลยว่ะ
นกเขาหาด้วยมือนั่นนะ
อืม
คอยอยู่พุ่นคอยยังเอา
มันมีอย่างบ่ลุงรัด
แต่ว่าฝนตกพอดีก็เลยเอาลงเอาลงว่า
มีนั่งข้างบนนี่ก็ได้
ลุงรัดมันมีอย่างบ่
อืม
จะนั่งเลยนั่งตรงนี้เลย
ครับ
นี่เลย
โอ้ยมันออกรากก็ยังเนาะนี่
ไม่ออกไม่ออกใช้ไม่ได้สักตัว
ฮะ
ใช้ไม่ได้
ดูแล้วนี่
ดู
งานไหนเก่งบริษัทอะไร
อยู่นิคมสมุทร
ไทยป้อน
โอ้
นิคมนู้นน่ะนิคม
อำเป็ดอำเป็ดนี่ตะโลดเป็นไหน
รู้จักเถอะ อันนี้ผมไม่ค่อยกินดิบ
ตะโลดเป็นไหนตะโลด
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่กิน
ผมไม่ค่อยกินดิบนี่
ไม่กินดิ
ได้แล้วสามคำแล้ว
แม่น่ะอันนี้ ลาบเป็ด
คนมากอย่างไรคนงานอย่างไรหรือวะ
เออเฮา
แต่ว่าในว่า
ลุงรัดจัดจัดจะบาดลุงรัด
มากเลยดิบๆนี่
ลุงรัดเฮ็ดไอ้ผ้าขี้ริ้วห่อตับลุงรัด
เขาเลิกจ้างเลยนี่แบบเขาเจ๊งไปเลย
โอ้ยน่าน่ายวะนี่ผ้าขี้ริ้ว
อ่าขี้ริ้วนี่โอ
ขึ้นมาห่อตับจะบาดเด้อ
้ยเนี่ย
ไม่รู้มันจริงหรือมันอยาก
บ่แม่น บ่ขี้ริ้วบ่แม่น
เออ
ใจขี้เกียจทำไหมเปล่า
ขี้ริ้วจะตีนเนี่ย อันนี้ขี้ริ้ว
บอย
ก็ทำ
งัว
ขี้ริ้วงัวครับผม
ดีมาจนส่งออก
เขาทำอะไร
เบอร์หนึ่ง
ปั๊บ
โอ้ยสุดยอดว่ะ
ทำพวกพลาสติกอะ ส่งออกเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอะเมื่อก่อน
สลองใหญ่บ้านไหมครับผมพี่น้องมื้อนี้
แต่อยู่ๆมันก็บอกว่า
โอกาสดี
ไม่มีเงินไม่มีเงิน
เดี๋ยว
โอ้ที่ข้านทำเอง
ว่าได้
เดี๋ยว
มันขี้โกงมากกว่า
นี่ว่าที่
เออ
คิดโครงการคือการว่าที่บักตามาไต้หวันเขา
มันจะเลิก พวกพี วีซี
จัดโครงการเขาอยากกินคือกัน
ยามใดมันสิมามันบ่มา
เออคือบ่เซิ้น
พี วีซีมีจะ
ง่ายดอก
กุกกับ
นี่
ขอไปซื้อกับ
ตัวเนาะก็เซิ้นกุกมาตัวเนาะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ละ
บริษัทผมอะ
ก็เซิ้นกุกมาตัว
มันบ่มาง่ายดอก
เนี่ย
บอก
อืมบ่
เขาวิ่งเข้าวิ่ง
ว่าไงนะ
มาจังได
ออกกัน
มันเก็บเงินไว้
เชิญกุกตัวเนาะมีกุกเฮ็ดเฮ็ดข้าวเดียวเด้น่ะ
มามันก็แต่งเมียแล้วตา
บ่ได้เฮ็ดโดนได้เด้
มันจะโกง
แม่นบ่
มามันก็แต่งเมีย
อยู่มันก็บอก
เฮ็ดข้าวเดียวบ่
แล้วมันมา
มายี่ห้านี่
มันจะโกงอย่างนี้เขามีอยู่แล้วต่าง
มายี่ห้า ก็เส้นกุกมาตัวเนาะ
ว่าเดือนหนึ่งเป็น
เส้นกุกหลีอะ
เออ
เป็นพันล้านหนึ่งมันขายกำไร
บ่มีเงินดอก
เยอะแยะ
เอาเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
เงินเขาไม่อดดอก
มาครับพี่น้องครับผม
อะไร โอ้ย
ซอยจุซอยจุซอยจุกินข้าวแลงน้ำกันเด้อครับ
เขาไม่อดอยากหรอก
อย่างเงินเลี้ยงทอง
นะครับผม
ข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียว
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้ยังนี่อ๋อปลาดุกบ่
นี่แหละครับ
เออ
ตื่นขึ้นช่วงบ่ายๆแล้วก็ พ่อหมอนอยากกินลาบเป็ดครับแต่ว่าเป็ด
มันมีเป็ดน้อย
เป็ดตัวน้อย
เป็ดมาทันใหญ่
มันมันใหญ่บ่ทัน
ใหญ่มาทัน
อืมใหญ่บ่ทัน
การตลาด
ครับ พ่อหมอน
ครับ
นั่นแหละตัว
ว่านาย
ครับครับ
ใหญ่
พ่ออยากกินลาบเป็ดว่าซั่นว่า
เออนี่แหละ
เดี๋ยวมือใดก็ได้เป็ดมาก็สิโทรหา
อืม
เออ
นะครับมันมันน้อยอยู่เนาะโงดเนาะ
กูสิโทรหาได้เป็ดแล้วกูสิโทรหา
ครับผม
อืม
เม็ดน้อย
เอาเป็ดใหญ่บ่
เออเป็ดยังน้อยอยู่ตอนนี้
จังค่อยจังค่อยกินไหมนะพ่อเนาะ
เออเขากินไหม
อืมมื้อนี้กินเนื้อก่อน เป็ดมันใหญ่บ่ทัน
แต่ว่า
เป็นไงพ่อท่าน
คอยหาเป็ดได้ก่อนแล้วก็หา
โอ้ยเป็ด
ครับ
คนลาบได้ก่อนกูสิโทรหาเจ้า
อ่า
เอ
มีคนลาบเอ
อแม่น
อ
ปากที่ขนมบ่อยเผื่อนเมื่อ
ครับ บ่ต้องห่วงครับผม
ให้เดี๋ยวก็หาคนลาบน้ำแล้วก็หาเป็ดได้ก็โทรหาเจ้า
เอ้ยไปหาผู้สาวคุณบ่เอ้ยมาลาด
ครับผม
ง่าย
เอ้
เฮ้ยโอ
ย้
หลานสาวก็ดังเอียก
เอ้ ย
เฮ้ยสาว
เอาครับผมพี่น้องเดี๋ยวให้พ่อฝาก
เออให้ไป
พี่น้องเอิ้นพี่น้องมากินพ่อ
อืมมันก็มันกินน้ำกันเด้อลาบเป็ดก็มี
โอ้หลานก็ดังเอียกเลยนั่นมาหาผู้สาวมาหลานก็เอียกเลย
เนื้อจุ่มเนื้อหยังก็มีซอยจุซอยจุ
ครับมากินข้าวแลงน้ำกัน
เออมากินข้าวแลงน้ำกันเขาเอิ้นซอยซอยจุ
ครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม
ผมจะที่มาเนี่ยโอ้
กินกับข้าวเหนียว
นี่แหละครับแนวกินกันประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
โอ้เนาะผักนี่
นะครับเนาะนั่งคุยกันสวนเสห้าครับผม
อะไรเขาเรียก
ฝนที่ตกอีกแล้วบ้านเนี่ย
คลิปนี้
ไหนล่ะได้นกกี่ตัวมัน
ขอ นะครับพี่น้องคลิป
ไม่ได้
ไม่ได้ไปทำงาน
นี้ขอ
ไม่ได้ไปต่อทำงาน
อ๋อ
นั่งคุยแล้วก็
ไปทำ
นะครับ
อาจารย์โลดวะ
อย่าปลาดุกนะปลาดุกเด้อปลาดุกเนี่ยปลาดุกเอาปลาดุก
ฮะ
กินแล้วก็
เอาเอาไป
ทำแต่ไหน
คุยกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไปไป ซอยวินาซอยวินาเนี่ย
นะครับเนาะ
ไม่กันนั่นล่ะ
ขออนุญาตครับคลิปนี้ซ้ำนี้
ฮะ
งานไฟได้ยัง
ยังไงก็ขอฝาก
อาจารย์นะ
ยังยังยัง
ติดตามนะครับ
ไม่ไทยทำเลยอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
เดี๋ยววันจันทร์ยังไม่ยังไม่ยังไม่โอ้ยไอ้พวกก่อสร้างมันยังทำยังไม่
กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง
ทำ
เจอเจอกันไหมในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลุงโรจน์สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครัับเออ
บลุงรัต
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บอ๋อ
บสวัสดีครับพ่อั
สวัสดีคร บ
มีต่อถ่ายวะ
อันนี้ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้คนนี้
ไม่มีตัวไทย
มีต่อถ่ายจะ
บ่มีตัวไทยบ่มีตัวไทย
จะก่อนมั้มีวะ
ว้าตัวตัวไทยดอกแค่นี้ก็พอแล้วเออ
ขาดไม่ได้เลยคนนี้จักรหนึ่งจักรหนึ่งครับจักรหนึ่ง้
โอ ย พอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้คนนี้เลยเครียดหลายเลย
ไม่อยากไม่เท่าไม่เบิ่งเมีย
ดี
พี่น้องเขาอยู่ปรึกษาไอ้เพื่อไอ้ชีวรัตน์วงศ์เขาเฉียดเจ้าด้วยแต่เขาจะบอกให้นะ เขาได้ยินมาเขาได้ยินมา
ตามแม่ เมน
เขาเฉียดเจ้าเดี๋ยวจะ
ยังมาละ
อมรวยหารวยไม่ได้คนไม่พ้นคุยอมพังพังลุยมีจรัก
โอ้โห
พุ่ง ชึบ เสร็จเรียบร้อย